โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารีวิว Nendoroid Kobeni นะฮะ หรือว่าน้องด๋อยโคเบนินั่นเองฮะ เป็นของบริษัท GOODSMILE นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า น้องโคเบนิจะเป็น number สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผม โอเค ชึบ นะ เดี๋ยวกันนะครับ ผมให้ดูกล่องก่อนเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นท่าโพสต่างๆนะครับ ที่น้องทำได้ ก็จะเป็นหน้า น่ากลัวนะฮะ ตกใจกลัว แล้วก็หน้าถืออาวุธ ถืออาวุธนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นถืออาวุธ แล้วก็ยกมือขึ้นมาด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นถืออาวุธเหมือนกัน โอเค ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ก็จะบอกว่ามีกี่หน้ากี่มือนะฮะ โดยส่วนของน้องโคเบนี่นะฮะ มี หนึ่ง สอง สามหน้านะครับ แล้วก็อาวุธสองชิ้นก็คือปืนพกกับมีด แล้วก็แขน แขน หนึ่ง สอง แล้วก็ติดอยู่ที่ตัวอีกนะครับ แล้วก็ส่วนมือนะฮะ มือจะเป็นมือแบบชูสองนิ้วสองข้าง แล้วก็มือแบบแบสองข้าง แล้วก็มือแบบถืออาวุธสองข้าง เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค มาแล้ว แล้วก็จะมีฐานด้วยนะฮะ ฐานอยู่ตรงนี้ ฐานจะติดอยู่ด้านหลังนะครับ ผมขออนุญาตไม่แกะฐานนะ เพราะว่ามัน มันต้องต่อหลายอย่างก็เลยไม่อยากแกะ วันนี้เอาแค่ตัวเนาะ จุดนี้ ตัวก็จะห่อในถุงมานะครับ โอ้ย ปลิวไปแล้ว อันนี้ผมใส่หน้านี้ไว้นะฮะ หน้า หน้าตกใจกลัวนะฮะ มีหนึ่งหน้า แล้วก็ตัวน้องนะครับ ด้านหลังก็จะมีรูเสียบฐานนะฮะ ตัวขนาดตัวก็จะนิดนึง พอๆกับ ฟิกูอาร์ตมินินะฮะ โอเค เดี๋ยววางก่อนเนาะ แล้วก็ของที่แถมมาให้นะฮะ ก็จะมีหน้า <laughs> หน้า หน้าที่ตกใจแบบสติแตกไปแล้วนะฮะ อันนี้ยังตกใจธรรมดานะฮะ หน้านี้ หน้านี้ตกใจธรรมดา ส่วนหน้านี้สติแตกไปแล้วนะฮะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะฮะ หน้าปกตินะฮะ โอเค เพิ่งมาสังเกตชัดๆเนาะว่าน้องมีไฝอยู่สี่จุดนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค มีสามหน้านะครับ รวม รวมกับที่ให้มาด้วยตัว ตัว ตัวที่ติดกับหัวตัวนี้นะฮะ แล้วก็มือ เห็นไหมครับ มือตัวนี้ เห็นไหม มันเอาออกยากนิดนึง โอเค มาแล้ว มือตัวนี้ เดี๋ยวนะ ชัดๆหน่อย มือถืออาวุธนะฮะ มือถืออาวุธ มือถืออาวุธ แบบหักข้อศอกด้วยนะฮะ แบบงอแขน โอเค แล้วก็มือถืออาวุธอีกข้างหนึ่ง แบบงอแขนเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตัว ตัว ตัวแขนตัวนี้นะฮะ ตัวแขนกับมือจะแยกออกจากกันนะฮะ ขอกลางๆนะ แขนกับมือจะแยกออกจากกันได้นะฮะ จุ๊บ นี่ เป็นอย่างนี้ฮะ แขนกับมือแยกออกจากกันได้ ซึ่งเราสามารถเอามือตัวนี้ฮะ มาสลับเปลี่ยนกับแขนตัวที่งอได้ แล้วก็มันจะมีแขนที่ติดกับตัวน้องมาตั้งแต่แรกนะฮะ เป็นแขนแบบแขนยาว แขนแบบไม่พับนะฮะ ตัวนี้เราก็ถอดออกจากตัวไหล่ได้นะฮะ ตัวแขนตัวนี้ท่อน ตัวแขนท่อนบนได้นะฮะ แล้วก็มือตัวนี้เป็นแบบแบนะฮะ สองข้าง โอเค ตัวนี้ก็ถอดได้เหมือนกัน เนี่ยใส่คืนก่อน แล้วก็ที่มีอีกก็คือ มือ ชูสองนิ้ว สองข้าง น่ารักเนาะ ป้อมๆด้วย เนี่ย นี่น่ารัก แล้วก็ ตัวอาวุธนะฮะ อาวุธจะเป็น ปืนกับมีดนะฮะ ปืนพกกับมีด โอเค แต่ผมไม่ขอแกะอาวุธออกมานะฮะ เพราะว่ามัน มัน มันต้องแกะ แกะซีลตัวนี้นะฮะ อืม เดี๋ยวจะแกะดีกว่า แกะมาสักอันก็ได้ หรือเผื่อลองใช้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะฮะ ไม่เคยแกะเหมือนกัน มันจะเป็นซีลนะฮะ โอ้ แกะซีลฟ้าบ แล้วก็ ขออนุญาต ใช้ครีมนะครับ แหนบแหนบ มันชิ้นเล็กเหลือเกิน กลัวหาย โอเค ทีนี้เราก็จะมีพื้นที่ เล่นน้องได้เต็มที่นะฮะ ขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึง ชึบ นี่ นี่ นี่ตัวน้องนะฮะ ตัว Nendoroid จะสามารถขยับได้ เหมือน action figure เลย นี่ฮะ ขยับแขนขึ้น แขนลง อ้าแขนไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกับตัว Figuarts Mini นะฮะ อ้าแขนออกไม่ได้ แต่ว่า จะหมุนได้ฮะ หมุน หมุน หมุนมือได้ หมุนข้อแขนได้ฮะ แล้วก็ขา ขาสามารถขยับได้นิดนึง หมุนได้ นะฮะ หมุนได้สองข้าง แล้วก็หัว หัวขยับขึ้นลงได้นะฮะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่บอลจอยแบบ Figuarts Mini นะครับ จะเป็นแบบ แกน เสียบเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวลองถอดให้ดูนะฮะ ลองจะลองเปลี่ยนหน้าให้ดูด้วยเลย อึ๊บอ่า อันนี้ แกนที่ติดกับ body นะฮะ ซึ่ง Nendoroid เนี่ยเราสามารถ สลับเอาตัว body ของตัวอื่นได้ มา มา ตัวอื่นมาเสียบกับหัวนี้ได้ หรือเหมือนเราจะเป็นชุด maid ชุดตัวละครนู้นตัวละครนี้นะฮะ มา มาสลับกับหัวน้องโคเบนิได้เหมือนกัน แล้วก็ ทีนี้เราจะเปลี่ยนหน้านะฮะ เราก็ถอด หน้าม้าออกมาก่อน ถอด ถอดผมออกมาก่อน ผมด้านหน้านะฮะ ขออนุญาตถอดแป๊บนี่ มัน มันจะมีรอยนะฮะ รอยตรงนี้ แล้วก็ ดึงมันออกมา นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็หน้า ตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาง่ายๆเลยฮะ จึ๊บ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ หัวด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะมีปลอยผมของน้องฝั่งนี้ด้วยนะฮะ อ่า อันนี้หน้าที่หนึ่ง เดี๋ยวเราเอาหน้าอะไรดี หน้า เอาหน้านี้แล้วกันเนาะ ตลกดี หน้าแบบจิตหลุดไปแล้วอะ <laughs> สติหลุดไปแล้วครับ ตัวนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ใส่นะฮะ มัน มันจะมีร่องอยู่นะฮะ ร่องตัวนี้กับร่องตัวนี้นะฮะ มันจะเข้ากันพอดี แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็กด จึ๊บ ลองกดให้แน่นๆหน่อยฮะ เพราะไม่งั้นมัน มันจะเสียบไม่เข้านะฮะ โอเค พอแนบสนิทปุ๊บ เราก็จะใส่ ผมด้านหน้ากลับเข้าไปเหมือนเดิม <laughs> หน้านี้ตลกจริงนะเนี่ย โอเค แล้วก็เอาตัวมาใส่ที่ หัว คอน้องเหมือนเดิมนะฮะ ตรงคอน้องเหมือนเดิม โอเค <laughs> ตลกอะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น แขนอีกอันหนึ่งให้น้องนะฮะ เราจะเปลี่ยนแขนให้น้อง แขนตัวนี้เราก็ถอดออกก็ได้นะฮะ เราจะเปลี่ยนเป็น มือที่ ถืออาวุธนะฮะ เดี๋ยวลองถืออาวุธให้ดูก่อน ไหนก็ถอดออกมาแล้วเนาะ มือที่มันมีนิ้วออกมาเนี่ยฮะ มือข้างซ้ายนะ ที่มันมีนิ้วออกมาเนี่ย เอาไว้จับปืนนะฮะ กับอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวนะ อ่า อีกข้างนึงอยู่นี่ อีกข้างหนึ่งมันจะไม่มีนิ้วออกมานะฮะ มันจะเป็นแบบกำแบบนี้เลยนะ อันนี้เอาไว้ถือมีด เดี๋ยวเราลองใส่ให้ดูทั้งสองอย่างเลยดีกว่า โอ้ย แขนหลุด จุ๊บ นี่ อ่า มือขวาเอาไว้ถือมีดนะฮะ ไว้ถือมีด ชึบ อ่า ถือแบบนี้นะฮะ ถือแบบนี้ อาจจะหลุดเฟรมไปบ้างนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ พอดีว่าเอี้ยวตัวถ่ายนะฮะ ลองนั่งตรงๆก่อน นี่ไง อืม นี่แบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งถือปืน <laughs> เราหมุนข้อมือได้นะฮะ หมุน หมุนจะหมุนแบบนี้ก็ได้ หมุนแบบนี้ก็ได้นะฮะ แบบนี้ก็ได้ โอเค แบบนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำท่า signature ของน้องกันฮะ เราต้องเปลี่ยนมืออีกเป็นอีกอันหนึ่งฮะ เปลี่ยนมือเป็นสองนิ้ว นี่ ไหนๆเรารีวิวน้องโคเบนิมาแล้วฮะ สาม ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะฮะ เราก็ทำท่า signature ให้หมดเลยแล้วกัน นี่ เก็บถอดหัวก่อน เห็นไหม จิตหลุดไปแล้ว <laughs> โอเค น่ารักเนาะ เรากางขาก็ได้นะ กางขาได้นิดนึง เดี๋ยวครับ ขออนุญาตปรับมุมกล้องกดหน่อย ไหว ขออนุญาต โอเค โอเค มาละ มาละ แบบนี้ น่ารักเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบไซส์กันกับ อ่า Figuarts Mini นะครับ ของน้องโคเบนิเหมือนกันนะฮะ แป๊บนึงนะ นี่เป็นไง เอาเทียบไซส์ให้ดูเลย อันไหนน่ารักกว่าเอ่ย น่ารักเหมือนกันเนาะ น่ารักทั้งคู่แหละ นะ กล้องกล้อง โอเค ถ้าเป็นผมนะฮะ ผม ผมชอบสไตล์ของ Figuarts Mini มากกว่านะฮะ มันดูสมส่วนดีตัวเล็กๆ อะไรเงี้ย ผอมๆ แต่ก็ขยับได้เหมือนกัน แต่เสียดายที่มันไม่มีหน้าให้เปลี่ยนเยอะเท่า Nendoroid นะ Nendoroid หัวจะโต ตัวอ้วนๆ ป้อมๆ อย่างเงี้ย อืม แต่มันจะมีหน้าให้เปลี่ยนเยอะนะฮะ Nendoroid นี่สลับกันเล่นได้หมดเลยนะฮะ หน้าผม แล้วก็ตัวแขนได้หมดเลย ส่วนส่วน Figuarts Mini ก็จะมีข้อจำกัดหน่อยนึง ก็ตัวหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนชุดได้ แต่หน้าก็มีแค่หน้าเดียวมาให้อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราขอถ่ายปกคลิปก่อนนะ ปกคลิป ปกคลิป โอเค เท่านี้นะฮะ งั้นวันนี้ ตั้งก่อน ตั้งก่อน ตั้งได้ไหมเนี่ย โอเค งั้นไม่เป็นไร งั้นวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย